Krisana ทัวร์ยกล้อขอแนะนำสถานที่ Friendly Design ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล คือที่สระขุนน้ำมรกตอยู่ในวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ที่ล่าสุดได้ทำเส้นทางศึกษาและเที่ยวชมธรรมชาติแห่งขุนเขาและสายน้ำโดยมีอารยสถาปัตย์ทั้งห้องสุขาและโดยเฉพาะทางลาดให้นักท่องเที่ยวทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้ไปเที่ยวกันได้โดยสะดวกและปลอดภัยด้วยทางลาดตลอดเส้นทางจะถูกใจนางงามทูตอารยสถาปัตย์ขนาดไหนต้องไปเที่ยวชมกันเลยครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ขอบคุณอุทยานอย่างมากเลยนะคะที่มองเห็นความสำคัญของอารยสถาปัตย์ค่ะที่ทำให้พวกเราทุกๆคนนะคะสามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้แบบไม่มีขีดจำกัดค่ะถึงแม้จะยังไม่สมบูรณ์ 100% ก็หวังว่าในอนาคตนะคะจะสมบูรณ์ 100% ให้ตอบโจทย์ทุกๆคนจริงๆนะคะ
ทางอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเองเนี่ยตอนนี้ก็คือมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติปูดอกข้อแดงซึ่งเป็นทางลาดเดินเข้าไปในป่าตอนนี้ก็คือสามารถใช้รถเข็นเนี่ยเข้าไปได้แล้วจนถึงชมวิวสระมรกตได้รองรับผู้ใช้ประโยชน์ได้ทุกกลุ่ม
ผมเชื่อว่าที่นี่จะกลายเป็นแบบอย่างของอุทยานสำคัญของโลก ถ้าที่นี่เป็นประวัติศาสตร์ไม่ใช่คนมาแค่ชมความงาม แต่เรื่องที่มันงดงามกว่าคือเรื่องราวของการกู้ภัยในถ้ำณวันนั้นเมื่อ 5 ปีที่แล้ว และผมเชื่อว่าในปีนี้เรากำลังจะจัดงานฉลอง 5 ปี เหตุการณ์ครั้งนั้น โลกจะไม่มีวันลืมที่นี่ แต่เราจะทำให้ทุกคนมาที่นี่ ไม่ไปแค่ประทับใจต่อเหตุการณ์ในอดีต แต่เขาจะต้องประทับใจกับความเป็นปัจจุบันของที่นี่ ว่าผู้คนที่นี่เครือข่ายที่นี่ยังคงพยายามพัฒนาที่นี่ให้ก้าวล้ำเพื่อทำให้ไม่มีใครที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังครับ
We hope you're amazed by our wonderful
อย่าลืมหาโอกาสไปเที่ยวชมกันนะครับ แหล่งท่องเที่ยวดี มีอารยสถาปัตย์ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และไม่ปล่อยให้มนุษย์ล้อต้องรอในรถอีกต่อไป ถ้าอยากเที่ยวต้องเที่ยวได้ สะดวกปลอดภัยที่อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จังหวัดเชียงรายครับ
In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky.